เข้าบ้าน
เออ กลับบ้าน
หมวกแก๊ปไม่มีเหรอหมวกแก๊ป ไม่ไปกับเขาเหรอ ไปจะไปวัด
หรืออะไรแจกอ่ะ
เอาเนี่ยเอา ปีใหม่ไทยแล้วต้องแจก
โอ้โห
เอาสังฆทานคุณยาย
เฮ้ยกายไม่อยากได้ของแจกครับ
จัดการย่ามอกเลย
ย่าบ้องหนูมีของขวัญ
กันน้ำได้จริงๆเนี่ย
ไปรดน้ำย่ามอกก่อนไปลูกไปสวัสดีปีใหม่คุณย่ามอกแล้วไป
สวัสดี
ปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
อย่าบอกเปียกแล้ว
เราไปอาบไปเฉยสิ อาบไปเฉยสิ
ไป
อาบน้ำปีใหม่ค่ะ
บอกกันแล้ว
แล้วก็รถต่อไปไว้กล้อง
มีด้วยนิดนึง
ปีใหม่ไทยต้องรดน้ำให้ลูกหลาน ให้ลูกหลานเรียนหนังสือเก่งกว่านี้ โอ้โหหล่อมีแต่คนสวยๆคนสวยจากกรุงเทพ
รดน้ำให้ยายมีหน่อย
คนสวยจากกรุงเทพคนงาม
โอ้ยก็จะนั่งรถไป
เอา
ด้วยกันเรา อ้าว
แล้วก็มายืนรออยู่
เอา นี่
คุณค่ะเจริญเจริญทุกสิ่งทุกอย่าง
ขอให้เป็นเมียอายุยืนเดินแข้งขาขอให้หาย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 
กันไปนานๆเฮ้ยมันตกอะไร
หาย
รถหนักแล้วไม่ได้
บ้างอีนั่นดูดิ มันทุเรศกว่าเขาอยู่แล้วอีนั่นคนเนี้ย
ไป ย้อนไม่อยู่ด้วย
นี่ นี่พี่ออนน่าจะอยู่อ่ะ
อ่ะ bye bye กล้อง bye bye กล้องอาเจน
ได้
อาเจนได้ไปเขาเหรอ
หน่อย
บ๊ายบายครับจะเปียก
อ่ะ bye bye กล้องอาเจ
เดี๋ยวเปียก
เดี๋ยวเปียก
น
ไปเงียบเงียบเลย
พูดชัดนะเดี๋ยวเปียกฉีดอาก่อนสิฉีดอาก่อนสิอาก็เปียก
ก็ จะนั่ง
อ่ะมีกล้องอ่ะมีกล้อง
นี่ อามีก๊อกอามีก๊อก
ไม่ได้แล้ว
เห็นไหม
ได้
เปิดกล้อง
เห็นไหม
ได้มีก๊อก
ไม่ได้
ป้องกันได้
เออนี่เขามีซองใส่อันนี้อีก
ระวังตำรวจยึดนะ
ยึดอะไร
อะไรอ่ะ
กรุงเทพมันยึดหมดเลย
ยึดอะไร
มันกาใส่ยาบ้าไปขาย ว้า
บ้าเนี่ย
ไอ้ใครยาบ้ารวยนานแล้วเนาะ
ยึดหมดเลยเหรอ
รวยนานแล้วไป
ไป
บ๊ายบาย
bye bye เว้ย
พี่เจนจะไปวัดก็แม่มั้ง
บ๊ายบายครับ
เสียงมาไว้นั่นอาบน้ำ พี่เล็กอาบน้ำอะไรเสร็จหนูก็ได้อาบนางโต๊ะเขาด้วยนะแล้วสอง อาบเสร็จแม่พาไปเลย
ดีแล้วเราไม่ไปเข้ากลุ่มใครเรากลัวเป็นคน